แม้ถูกรื้อแต่คอหวยยังมาศาลากาโม่ขอเลขเด็ดแน่นเชื่อเจ้าพ่อยังไม่ไปไหน แม้ศาลเจ้าพ่อกาโม่จะถูกรื้อถอนไม่เหลือซากแล้วก็ตามแต่นักเสี่ยงโชคลาภที่นับถือก็ยังมากราบไหว้และขอโชคลาภเหมือนเดิมโดยต่างบอกว่าแม้ตัวศาลจะไม่อยู่แต่เจ้าพ่อยังอยู่ที่เดิมไม่หนีไปไหน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่บริเวณริมถนนสุขุมวิทข้างกำแพงรั้วสนามบินอู่ตะเภาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อแบงกาโมที่เลื่องลือด้านบันดาลโชคลาภได้ถูกเผยแพร่ภาพสุดท้ายในสื่อโซเชียลขณะมีกลุ่มชายวัยกลางคนประมาณ สามสิบ คนกำลังประกอบพิธีบวงสรวงถอนศาลและโค่นต้นโพทิ้งหายไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเหลือทิ้งไว้เพียงเศษตอต้นโพที่ดูต่างหน้าเท่านั้น สร้างความเสียใจให้กับเหล่าบรรดาผู้เลื่อมใสศรัทธาและนักแสวงโชคอย่างมาก ภายหลังเหตุการณ์สุดสะเทือนของวงการหวยในครั้งนี้ เหล่าบรรดานักแสวงโชคต่างหลั่งไหลกันมาอย่างไม่ขาดสายณจุดที่เคยตั้งศาลเพื่อมาจุดธูปขอหวยขอพรนำเครื่องเซ่นสังเวยและแบงกาโม่มาถวาย จนพื้นที่ดังกล่าวเต็มไปด้วยเครื่องเซ่นไหว้และกึกก้องไปด้วยเสียงจากกระป๋องเซียมซีที่นักแสวงโชคใช้ในการเสี่ยงทายขอเลขเด็ด ขณะเดียวกันมีแม่ค้ามาตั้งโต๊ะจำหน่ายของเซ่นไหว้มีทั้งพวงมาลัยน้ำแดงแบงกาโมและธูปไว้จำหน่ายให้กับผู้ที่มากราบไหว้ในราคาชุดละห้าสิบบาทและมีติ้วให้เขย่าเสี่ยงดวงว่าจะได้เลขอะไรนายจันหันอาสาเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีบอกว่าตนพาครอบครัวมาขอโชคลาภแม้จะไม่มีศาลอยู่แล้วก็ตามเชื่อว่าเจ้าพ่อยังอยู่ที่ตรงนี้ วันนี้ตนเขย่าติ้วเสี่ยงโชคก็ได้เลขศูนย์เจ็ดหกจะนำเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่บางคนเสี่ยงได้เลขหกสองสี่แล้วแต่ว่าใครจะได้เลขอะไร ด้านนางสาววันวิสาสุขขีรัตน์แม่ค้าขายของเซ่นไหว้ได้บอกว่าคนที่มาเสี่ยงโชคบางรายเขย่าติ้วแล้วได้เลขอะไรก็นำติ้วกลับไปด้วยตนจะต้องคอยซื้อมาเติมให้เลขครบบ่อยมากยิ่งช่วงใกล้ลอตเตอรี่ออกก็มีนักเสี่ยงโชคเยอะต้องเตรียมไม้ติ้วสำรองไว้ด้วย ในขณะที่นางแดงกรวยทอง อายุ ห้าสิบสี่ ปี แม่ค้าขายลอตเตอรี่ยังบอกว่า ตนเป็นคนจังหวัดขอนแก่น จะเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น เพื่อมาขายลอตเตอรี่เดือนละสองครั้ง คือก่อนหวยออก มาวันที่ แปด จะกลับวันที่ สิบหก และมาอีกวันที่ ยี่สิบสี่ สิ้นเดือนหลังหวยออกก็เดินทางกลับไปบ้านที่ขอนแก่น มีลูกค้าที่มาไหว้เจ้าพ่อกาโม่แล้วซื้อลอตเตอรี่แผงตนก็มีคนถูกเลขท้ายบ้าง และงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ลูกสาวตนได้ขอเลขเด็ดจากเจ้าพ่อ แล้วมาหยิบเอาลอตเตอรี่เลขท้าย หนึ่งหก ไปห้าใบ จึงถูกเลขท้ายสองตัวห้าใบ นักเสี่ยงโชคยังบอกอีกว่า แม้ที่บริเวณนี้จะไม่มีศาลแล้วก็ตาม แต่ก็จะมาขอโชคลาภเหมือนเดิม เพราะเชื่อว่าเจ้าพ่อกาโม่ยังไม่ไปไหน ส่วนนางสศิปภาแสนเจริญโชติกุล อายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งในผู้เลื่อมใสศรัทธาศาลเจ้าพ่อแบงกาโม่ เคยเดินทางมาขอหวย และถูกหวยไปแล้วหลายรอบ เมื่อรู้ข่าวว่าศาลได้ถูกรื้อถอนไปก็รู้สึกใจหาย แต่ตนก็ยังสัมผัสได้ว่าดวงวิญญาณของเจ้าพ่อยังคงสิงสถิตอยู่ยังที่แห่งนี้ เพราะตลอดเวลาที่อยู่บริเวณดังกล่าว ขนตัวลุกสู้อยู่ตลอดเวลา อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และยังคงเชื่อว่าในเวลาอันใกล้นี้จะต้องมีคนนำศาลมาตั้งใหม่ หรือไม่ก็นำศาลเก่ามาตั้งคืนยังที่เดิมอย่างแน่นอน ส่วนการหายไปอย่างลึกลับของศาลเจ้าพ่อนั้น ชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของเจ้ามือหวยที่เปิดศึกกับเจ้าพ่อ ถึงขั้นถอนรากถอนโคน เพราะทำให้มีผู้ถูกหวยจำนวนมาก เจ้ามือต่างพากันเจ๊งไปหลายราย บางส่วนก็เชื่อว่ามีหน่วยงานเข้ามาเคลื่อนย้ายออกไป เพราะเกรงจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นในบริเวณดังกล่าว แต่ขณะนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าศาลถูกรื้อถอนไปไว้ยังแห่งหนตำบลใด ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ